รายงานผลการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน เพื่อยกระดับคุณภาพระดับ2ดาว ปีการศึกษา 2568 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจสอบ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนเพื่อยกระดับคุณภาพระดับ2ดาว ปีการศึกษา 2568
โรงเรียนบ้านนาทุ่งเกรียงไกร ชื่อเสียงระบือลือไกลไปทั่วลา ภูมิทัศน์แหล่งเรียนรู้ตระการตา สถานศึกษาดีเด่น
โรงเรียนบ้านนาทุ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต2 จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 207 คน ภายในโรงเรียนร่มรื่น ประกอบด้วยอาคารเรียน 5 หลัง อาคารหอประชุม 1 หลัง อาคารโดม 1 หลัง อาคารโรงอาหาร 1 หลังมีสนามฟุตบอล 1 สนาม สนามตะกร้อ 1 สนามวอลเลย์บอล 3 สนาม ห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เขตบริการของโรงเรียนจำนวน 4 หมู่บ้าน โรงเรียนบ้านนาทุ่ง บริหารงานโดย นายคงศักดิ์มูลดับ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสุภกฤษแก้วใส รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน พนักงานราชการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนมีบุคลากรทั้งสิ้น 20 คน การดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ตามตารางคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนบ้านนาทุ่ง มีความพอเพียง มีวินัย จิตอาสา ด้านโรงเรียน 1. การจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม โรงเรียนมีมาตรการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนมีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม 2. มีแผนพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนมีแผนพัฒนาด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการประเมินและสรุปรายงานผลแผนพัฒนากิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 3. คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารครูบุคลากรและนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 4. มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่เช่นแผ่นพับวารสารหนังสือ มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ 5. สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา 6. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ 7. ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน โรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรม ด้านผู้บริหาร 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิด ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการ ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในการนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการ ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในการประเมินผลการดำเนินงานโครงการ 2. มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ ผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำผลการประเมินไปใช้ 3. บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ มีคู่มือแนวปฏิบัติเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ความพึงพอใจด้านโปร่งใสเป็นธรรมจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีผลการปฏิบัติงานและมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน 4. ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านครู 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม การออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม การสร้างหรือจัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม การประเมินผลด้านคุณธรรม 2. มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่น นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ มีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม วัดและประเมินผลด้านคุณธรรมและนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน 3. ความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม มีรูปแบบเทคนิควิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีคู่มือสื่อในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย 4. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นกับหน่วยงานภายนอกกับองค์กรทางศาสนา การเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจน 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีผลงานและนำผลงานจากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับสถานศึกษาระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับสพท ระดับภูมิภาคระดับประเทศ 6. ความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 7. การยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคลหน่วยงานองค์กรภายในและภายนอก ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับหรือยกย่องระดับสถานศึกษาระดับกลุ่มโรงเรียนระดับสพท ระดับภูมิภาคระดับประเทศ ด้านนักเรียน 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท 2. มีโครงงานคุณธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท นักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่นเอกสารแผ่นพับ สื่อสิ่งพิมพ์เสียงตามสาย 3. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท นักเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน นักเรียนได้รับรางวัลระดับต่างๆ 4. เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม เป็นผู้มีอุดมการณ์คุณธรรม มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท นำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 5. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมตามความสนใจปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชุมชน 6. พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้นและนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผลการดำเนินงาน 1. ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีวินัยรับผิดชอบทำงานเป็นทีมได้ดีรู้จักบทบาทผู้นำผู้ตาม มีทักษะคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ประพฤติตนสุภาพเรียบร้อยรักษาความสะอาดส่งงานตรงเวลา ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและมีน้ำใจต่อส่วนรวม 2. ผลที่เกิดกับครู ครูมีส่วนร่วมพัฒนางานและพัฒนาตนเองปฏิบัติงานตรงเวลาเตรียมการสอนพร้อม ใช้สื่ออย่างคุ้มค่าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนด้วยความสมัครใจ บูรณาการคุณธรรมในชั้นเรียนและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน 3. ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ผู้บริหารเป็นผู้นำขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบตรวจเยี่ยมการสอนตามกำหนดใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า พูดจาสุภาพและทำตนเป็นแบบอย่างแก่บุคลากร 4. ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมดีขึ้นสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ เกิดแนวปฏิบัติที่ดีจากการพัฒนาคุณธรรมและได้รับคำชื่นชมจากผู้มาเยือนอย่างต่อเนื่อง 5. ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนักเรียน ผู้ปกครองเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกของนักเรียนมีวินัยรับผิดชอบ ช่วยงานบ้านทำการบ้านและจัดตารางชีวิตดีขึ้นทำให้ผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเพิ่มขึ้น 6. ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนและหน่วยงานต่างๆให้ความสำคัญร่วมพัฒนานักเรียน สนับสนุนทรัพยากรแหล่งเรียนรู้และให้วิทยากรเข้ามาช่วยให้ความรู้แก่ผู้เรียน 7. องค์ความรู้นวัตกรรมและบทเรียนที่เกิดจากการดำเนินงาน เกิดองค์ความรู้จากการทำโครงงานคุณธรรมโดยใช้ PDCA ทำให้ครูและนักเรียนทำงานอย่างเป็นระบบแก้ปัญหาได้สร้างสรรค์ ทำให้แต่ละชั้นเรียนมีโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียนดังนี้ 1. เด็กดีเข้าคิวมีระเบียบวินัยนักเรียนชั้นอนุบาล 2 2. รองเท้าเก็บเข้าที่สร้างเด็กดีมีวินัยนักเรียนชั้นอนุบาล 3 3. เด็กดีขึ้นลงชิดขวานักเรียนชั้นป .1 4. ระเบียบดีรองเท้าน่าสวมใส่นักเรียนชั้นป .2 5. น้ำใจงดงามนักเรียนชั้นป .3 6. เติมรักเติมรู้สู่ห้องเรียนเรานักเรียนชั้นป .4 7. ห้องเรียนสะอาดปราศจากขยะนักเรียนชั้นป .5 8. ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนนักเรียนชั้นป .6 9. สามัคคีคือพลังนักเรียนชั้นม .1 10. ห้องเรียนสวยด้วยมือเรานักเรียนชั้นม .2 11. ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียนนักเรียนชั้นม.3
ต้นโมกเป็นไม้ประดับยืนต้น ศิษย์ทุกคนรักเคารพสถาบัน